Super hero, super hero, super hero, hi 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 hi, super hero, super.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอวยตาแตก วันนี้จะมารีวิวหนังอินเดียที่มีเค้าโครงจากเรื่องจริง จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะภาพยนตร์อินเดียหลายต่อหลายเรื่องพยายามเป็นสื่อกลางในการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน ในประเด็นละเอียดอ่อนในสังคม อย่างเรื่อง PADMAN ที่ไม่ใช่เรื่องราวของยอดมนุษย์ แต่เป็นสุภาพบุรุษที่คิดเปลี่ยนโลกของผ้าอนามัยเพื่อผู้หญิงอินเดีย ซึ่งจุดประเด็นเรื่องสุขอนามัยของผู้หญิงแดนภารตะในวงกว้างสำหรับภาพยนตร์เรื่อง PADMAN เป็นแนวคอมเมดี้ดราม่าความยาว 140 นาทีที่บอกเล่าชีวิตจริงของนักประดิษฐ์และนักธุรกิจอินเดีย ที่คิดค้นผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิงรายได้น้อยในท้องถิ่น หลังจากพบว่าภรรยาของตัวเองใส่ผ้าคีริ้วเวลามีประจำเดือน เพราะไม่มีเงินพอจะซื้อผ้าอนามัยมาใช้ แน่นอนว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบพล็อตเรื่องนี้เป็นทุนเดิม ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงตีแผ่เรื่องจริงของสตรีชาวอินเดีย กับความเชื่อในบางพื้นที่ที่เชื่อว่าหากใครมีประจำเดือนจะต้องถูกกีดกันไปนอนนอกบ้าน และถูกปฏิบัติราวกับเป็นสิ่งสกปรกและน่ารังเกียจ นั่นเป็นเพราะความเชื่อที่ยังล้าหลังทำให้สตรีชาวอินเดียต้องทุกข์ทรมานและอับอายเมื่อเธอมีรอบเดือน นอกจากนี้พวกเธอยังไม่สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้ เพราะราคาที่แพง แถมยังอายที่จะต้องไปซื้อ พวกเธอจึงเลือกใช้ผ้าคีริ้วเก่าๆในการซับเลือดและซักออก ส่วนการจะตากให้แห้งนั้นก็ไม่สามารถทำได้อย่างโจ่งแจ้ง เธอต้องซ่อนมันไว้ใต้เสื้อผ้าชิ้นอื่นๆ เพราะหากใครมาเห็นเข้าจะเป็นเรื่องใหญ่และกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านไปทั่ว โดยเรื่องย่อจะเป็นคู่รักคู่หนึ่งที่พระเอกเป็นชายชาวอินเดียที่มีอาชีพช่างทั่วไป ทั้งคู่รักกันมาก โดยเฉพาะฝ่ายชายที่รักภรรยาตัวเองมาก เมื่อทั้งคู่แต่งงานและย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ก็พบว่าในแต่ละเดือนจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ภรรยาของเขาจะต้องหอบข้าวของไปนอนนอกบ้าน นอกจากนี้เวลากินข้าวก็ยังต้องนั่งแยกกันอีก ทำให้เขาสงสัยและไม่เข้าใจว่าทำไมครอบครัวถึงต้องทำเช่นนี้ จนเขาพบคำตอบว่าภรรยาของเขาจะต้องมีรอบเดือนเดือนละ1ครั้ง และต้องใช้ผ้าคีริ้วในการซับเลือด แถมยังต้องตากแบบหลบๆซ่อนๆ ด้วยความรักและเป็นห่วงภรรยา เขาจึงออกไปซื้อผ้าอนามัยให้ แต่พบว่าราคาแพงจนน่าตกใจ เมื่อเขานำกลับมาให้แทนที่ภรรยาจะดีใจ กลับต่อว่าเขาและให้นำไปคืน พร้อมสั่งห้ามไม่ให้เขายุ่งเรื่องนี้อีกเด็ดขาด แม้ว่าจะโดนสั่งห้ามแต่ตัวสามีก็ไม่ได้สนใจ เขากลับทำทุกวิถีทางเพื่อให้ภรรยาของเขาได้ใช้ผ้าอนามัยที่สะอาดและปลอดภัย ด้วยความช่างสังเกต มุมานะ และทักษะงานช่างที่ไม่ธรรมดา ทำให้เขาเริ่มคิดค้นวิธีการทำผ้าอนามัยขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นการเดินทางของเขาก็ไม่ได้เรียบง่าย ด้วยมุมมองความเชื่อของคนรอบตัวเขาที่มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรนำมาพูดถึง เป็นเรื่องที่น่าอับอายของผู้หญิง ทำให้เขาถูกต่อว่าบั่นทอน ไม่ได้รับการยอมรับจากคนใกล้ตัวเลย นั่นกลายเป็นจุดสำคัญของการเปลี่ยนแปลง และการก้าวสู่เวทีที่ทั่วโลกให้ความสนใจในสิ่งที่เขาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เพียงให้ข้อคิดปลุกกระแสและตีแผ่ความจริงในสังคม แต่ยังทำให้เราได้เห็นความพยายามของคนคนหนึ่งที่ต้องการทำเพื่อส่วนรวม โดยไม่ได้คาดหวังประโยชน์ใดๆให้กับตัวเอง ทั้งในเรื่องยังสอดแทรกไปด้วยประเพณี วัฒนธรรม ภาษา ความหลากหลายของชาวอินเดีย ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้จัดว่าเป็นภาพยนตร์คุณภาพที่ครบทุกรสชาติ ทั้งสนุก ทั้งลุ้น แถมยังมีเรื่องราวของความรักเป็นเส้นหลักในการดำเนินเรื่องอีกด้วย เรามั่นใจว่าถ้าคุณได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว คุณจะติดใจภาพยนตร์อินเดียจนต้องไปค้นหาเรื่องอื่นๆมาดูอีกแน่นอน สำหรับเรื่อง PADMAN ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ถึง 7.9 เต็ม 10 สำหรับใครที่ชอบหนังแนวนี้ หรืออยากให้รีวิวหนังหรือซีรีส์เรื่องไหน ก็แนะนำกันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ